ครับ นี่ครับ ว่าสิมาหดผักครับ มาคุฮั่วครับ น้ำย้อยสดๆ อยู่ครับ ว่าสิตักน้ำไปหดผัก แต่ว่ามันคุฮั่วครับ มันแบบนี้ต้องหาวิธีอุดคุครับ คือบ่ถิ่ม คันเฮาสิได้ถิ่มไปครับ มาเบิ่งวิธีการซ่อมคุครับ ซ่อมถัง ถังที่มันฮั่วครับ นี่ครับ เห็นแสงแดดเข้ามานี่ครับ คือถังครับ ถังคุให้เฮาเนาะครับนี่ มันฮั่วครับ มันใช้งานบ่ได้ คันสิถิ่มก็เสียดายครับ นี่ มันก็ยังดีอยู่ครับนี่ แต่ว่าก้นมันนี่ ก้นมันฮั่วครับนี่ คือเพิ่นเสียมสับมันครับ คือมื้อนี้ผมมีวิธีการซ่อมเพื่อว่ามาใช้งานได้ ดีกว่าซื้อใหม่ครับ มันยังใช้ได้อยู่ คุมันยังดีอยู่ครับ คือสิ่งที่มายาคุในมื้อนี้ครับ นี่ครับ คือกาวฮ้อน ลงทุนบ่พอ 5 บาทหรอกครับ คือหลอดนี้ผมซื้อ 11 บาทครับ กับยางในรถครับ เท่านี้นะครับ ที่มาซ่อมในมื้อนี้ครับ ครับ นี่ครับ คือวิธีการซ่อมนี่ครับ ซ่อมง่ายๆ ครับนี่ คือก้นมันแตกนี่ครับนี่ นี่ครับ มันแตก ผมก็เลยจะซ่อมแบบง่ายครับ ซ่อมให้พี่น้องเบิ่งครับ คือเสียดายคุครับ มันยังดีอยู่ครับ หยอดกาวลงไปนี่ แค่น้อยๆ ครับนี่ ถ้าคิดเป็นเงินนี่บ่พอบาทหรอกครับนี่ หยอดไปให้มันแห้ง ก็จั่งหยอดข้างข้างในครับ คือตอนนี้หยอดข้างข้างนอกก่อนครับ ตอนนี้ผมนี่หยอดข้างในครับ ครับ นี่ครับ ข้างข้างใน หยอดลงไปเลยครับ นิดเดียวนะครับ คือเสียดายคุครับ มันยังใช้ได้ดีอยู่ ก็เลยยาวครับ ยาแบบประหยัด ลงทุนบ่ถึง 5 บาทหรอกครับ ครับ คือป้องกันให้มันแบบถาวร เราก็ต้องตัด เอายางครับ ยางในรถ แปะ เอากาวหยอดใส่ครับ ครับ คือสรุปแล้วก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับ แต่ว่าใช้งานได้คือเก่าครับ คุยังใช้ได้ดีคือเก่า ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าเอาไปใช้ได้คือเก่า คุแตก แค่หากาวฮ้อนมากับยางในรถก็พอแล้วครับ หลังจากซ่อมแล้วครับ ที่ใส่กาวไว้แล้วมันแห้งแล้วครับ บาดนี้ผมจะเอาน้ำใส่เบิ่งว่ามันจะน้ำอยู่บ่ มันใช้ได้บ่ ครับ เบิ่งไปนำกันว่ามันรั่วบ่ บ่รั่วเลยครับ ดี ใช้ได้แน่นอนครับ ผมก็เลยอยากบอกพี่น้องว่าให้พี่น้องเอามาใช้เฮ็ดเบิ่งครับ ถ้าพี่น้องเจอปัญหาถังแตก มีแค่กาวฮ้อนกับยางในรถเท่านั้นครับ เอามาใส่ มาติดใส่ ก็ใช้ได้เหมือนกันกับซื้อใหม่ครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งตามคลิปนี่นะครับ จั่งมาเฮ็ดเบิ่ง เพื่อว่าเฮาสิบ่ได้ซื้อใหม่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม